สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยธิดาผาใต้ นักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนการรัชนนท์ค่ะ นักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิชุดาธนนท์นักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะ
เก่งมาก